สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสถานที่ unseen นะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษที่นี้เขาเรียกว่าหนองคะนะนะครับ ในอำเภอกันทรารมย์จะมีที่เที่ยวเด่นๆ จะเป็นหาดนางเหงา หนองคะนะนี่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามครับ เข้ามาทางบ้านดูนเขาเรียกว่าบ้านดูน แล้วเข้าไปสักหน่อยก็จะเป็นตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอกันทรารมย์ เป็นสถานที่สวยงามนะครับ น้ำเย็น ดูน้ำครับ ดูน้ำซะก่อน น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ถ้าแก้ผ้าก็จะเห็นก้น แต่เราไม่ควรแก้ผ้านะครับ เดี๋ยวปลาเห็นจะนึกว่านอนน้อยจะมาตอดนอนน้อยดูครับ ถ้าเราไปเที่ยวหาดนางเหงานะครับวัยรุ่นก็จะเยอะนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ มาฝั่งนี้ไม่ผิดหวังครับ อย่างในป่านี่ชาวบ้านมาเก็บเห็ดครับ หน้าฝนอย่างเงี้ย เห็ดออกเห็ดเยอะ และแพนี่เป็นแพพ่อใหญ่ครับ ชื่อแพพ่อใหญ่ เจ้าของร้านผัวเมียใจดีครับทำอาหารให้ทานมีเครื่องดื่มบริการ มีอะไรแกขับรถเข้าไปซื้อของมาให้ได้ จริงๆที่นี่นะครับ ผมเล็งไว้เป็นแหล่งแคมปิ้งสำหรับนอนกลางคืนได้เลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องพัฒนานิดนึง ผมพยายามคุยกับปลัดอำเภออยู่นะครับไอ้ปลัดอบตครับปลัดอบตดูน เป็นคนรู้จักกันเป็นผู้หญิงนะครับปอยอม แกก็สนับสนุนนะแกบอกว่าโอ้ถ้าทำแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เหมาะเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องอนาคตมองไปเห็นถนนนะครับ ถนนไปอำเภอยางชุมน้อย ตรงนั้นจะเป็นลานให้คนวิ่งนะครับ เรามองจากนี่เราเห็นเป็นป่าแต่จริงๆอ่ะเป็นลู่วิ่งเหมือนที่เกาะกลางน้ำศรีสะเกษเลยนะครับ สวยไม่แพ้กันครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ สวยงามด้วย ก็ฝากแล้วกันครับสำหรับใครที่อยู่ในศรีสะเกษหรือใกล้เคียงอำเภอกันทรารมย์นี่มาเที่ยวได้ครับ หรือจังหวัดอื่นอุบลขับรถผ่านมานี่แวะมาดูได้ไม่ผิดหวังครับ ครับ สวัสดีครับ